สวัสดีค่ะ วันนี้รอบรู้เรื่องนวดนะคะ จะมานำเสนอเกี่ยวกับลมพิษค่ะ ลมพิษไม่ใช่ลมที่เกิดขึ้นเป็นผื่นแถวแถวผิวหนังนะคะ เป็นลมที่กระทำพิษต่อร่างกาย ตามเรื่องของเส้นประธานสิบนะคะ ในสายนวดเนี่ย ลมที่ทำพิษต่อร่างกายเป็นลำดับต้นๆที่ควรจำเนี่ยมีสองลมที่กระทำต่อเส้นอิทาและปิงคลา ก็คือลมจันทกลาและสุริยกลานะคะ จันทกลากับสุริยกลาคล้ายกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากนะคะริมสะดือนะคะ ลงไปผ่านหน้าแข้งนะคะ ตลอดลอดขึ้นมาที่บริเวณสันหลัง ขึ้นมาที่ท้ายทอยถึงศีรษะจดจมูกนะคะ ด้านซ้ายและขวา อิทาซ้ายปิงคลาด้านขวานะคะ และอิทาเป็นจันทกลาและ ปิงคลาคือสุริยกลานะคะ ซึ่งจะมีอาการนะคะปวดหัวมากนะคะ เพราะอีกชื่อหนึ่งของลมจันทกลาและสุริยกลาเนี่ยชื่อว่า ลมปะกังนะคะ แล้วก็อีกชื่อคือลมสันนิบาต ลมปะกังเนี่ยแน่นอนปวดศีรษะปวดมากนะคะ จันทกลาเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการทำให้ตามืดมัวนะคะ แล้วก็ตัวร้อนได้ด้วย ส่วนสุริยกลาเนี่ยก็สามารถทำให้เป็นน้ำมูกไหลไอจามได้นะคะ ตรงนี้ถ้าการปล่อยไว้นานเนี่ยอย่างจันทกลาเนี่ยปล่อยไว้นานถึงเจ็ดวันเนี่ยมีโอกาสเสียชีวิตได้นะคะ อย่างที่บอกว่าอีกชื่อหนึ่งคือสันนิบาตแสดงว่ามันสามารถกระทบธาตุทั้งสี่ได้นั่นเองทำให้ตกสันนิบาตนะคะจำอีกจุดหนึ่งนะคะที่ควรจำก็คือจันทกลาเป็นลมที่จับในช่วงที่มีพระจันทร์นั่นเองก็คือช่วงค่ำนะคะ ส่วนสุริยกลาเนี่ยเป็นตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเที่ยงนะคะ จะเป็นสุริยกลา ดังนั้นชื่อเนี่ยตามเวลาของเขาเลย เห็นไหมคะ แค่นี้ก็จำได้ละ ลมสำคัญของสองเส้นนี้นะคะนำไปทำข้อสอบแล้วก็ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ